สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง เอิ้นกินแต่ข้าวเบิดปี ผู้ใดเบื่อข้าวกะ <laughs> เอาไปถิ่ม แกงเปรอะพี่น้อง มาเนี่ย อยากเอิ้นแกงเปรอะคือหมู่ อันใส่บักอือมาสองตอนก็เอิ้นแกงเปรอะพี่น้อง แกงหน่อไม้หวาน น้ำยานางนัวๆเลยพี่น้อง ใส่ยอดผักกาดเสียด ใส่บักแข้งมานำ โอ้ย แซ่บพี่น้อง นัวๆ มาจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดเผ็ดแล้ว บ่ใส่ มื้อนี้เฮ็ดเผ็ดแล้วบ่เอาแจ่วมานำพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้อง มา กินเบิดกล่องนี้พาน้องไปเล่นวัด มา มาพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิกินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ มา มา โอ้ย แซ่บหลาย Young bamboo Young bamboo curry homemade Sweet young bamboo อู้ แซ่บ ข้าวเหนียวตุ้ย sticky rice มับ กลมบ่พี่น้อง ตูดมาบังขาเลย หิวข้าวแฮงพี่น้อง Pumpkin Sweet pumpkin บักอึ บักอึน้ำเต้าพี่น้อง หวาน ส่ำนี้ก็แล้วพี่น้อง อันเมนูถืกใจฉัน อาจสิบ่ถืกใจท่านผู้ชมนะพี่น้อง แซ่บ ส่ำนี้ก็แซ่บ Easy yummy food homemade. โอ้ย แต่ยอดผักอีตู่ ยอดผักอีตู่ ยอดผักเกษตร ใส่บักอือมาหน่อยเดียวพี่น้อง หน่อไม้หวานอ่อนนุ่ม แซ่บ ไผยังบ่เคยแกงใส่ยอดผักเกษตร ลองดูนะจ๊ะ เมนูแม่ยายเฒ่าแกงสู่กินพี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงผักขี้เหล็ก เพิ่นสิเอายอดผักเกษตรใส่ เด็กน้อยซุมื้อนี้เพิ่นกินเป็นบ่บุ แกงหน่อไม้ แกงผักขี้เหล็ก แต่สมัยยังน้อยก็กินอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ผักขี้เหล็กหาเก็บเอา หน่อไม้ก็หาสับเอา แซ่บครับ อาหารจานเดียวอะ ขออภัยเด้อพี่น้อง หลุดโบ๊ะ บ่สุภาพเรียบร้อยปานใดมื้อนี้